แล้วพวกที่เขาบอกกันว่าเฮ้ย เองดวงไม่ดีแล้วเองชะตาขาดแล้วเองอะไรอย่างเงี้ยเองดวงตกเองชงเองเชิงอะไรอย่างเงี้ยขอถามความรู้อาจารย์สักนิดนึงเฮ้ยเงาหัวไม่มีแล้วอ่ะช่วงนี้ไม่ระวังนะไม่ตายก็ติดคุกนะมึงอะไรประมาณเนี้ยอาจารย์มีความคิดเห็นยังไงครับ
มันจะติดคุกเพราะมันไปทำเหตุไงถ้าไม่ทำเหตุใครมันจะลากมาเข้าติดคุกได้
อาจารย์แต่ว่ามันมีนะเอาชง
ส่วนใหญ่
หรือซวยอย่างนี้อาจารย์เคยตอบหลายทีแล้วแต่เกิดเวลาโดนทักเฮ้ยมึงชะตาขาดว่ะเงาหัวไม่ไหน
ไอเราก็เราโดนทักนะเราก็รู้สึกไม่ดีแล้วต้องไปรดน้ำมนต์แล้วต้องไป
ก็นั่นแหละ
ทำอะไรให้มันรู้สึกดีขึ้น
ก็นั่นแหละเจตนาที่เขาจะสื่อสารกับเราเพื่อให้เราไปทำพิธีสุดท้ายมันก็เป็นไปเพื่อลาภสักการะเงินทองอยู่ดีเขาทักเราเพื่อให้เราเกิดความกลัว หมอดูเป็นคนทักเราเรากลัวเมื่อเรากลัวเราก็เลยกลับไปถามเขาว่าแก้ให้หน่อยพอเวลาแก้ให้หน่อยปุ๊บเขาก็แนะนำวิธีการแก้คนแนะนำความกลัวกับคนแก้ความกลัวเป็นคนคนเดียวกันเฉยเลยแล้วเขาก็ได้ประโยชน์จากเงินทองนั้นแล้วเราก็จ่ายเงินให้เขาแล้วเราก็แก้เสร็จแล้วก็บอกว่าสบายใจพ้นจากความทุกข์แล้วพ้นจากชะตาขาดแล้วแต่คำถามคือคนในโลกทุกคนย่อมเดินสู่ความตายเราแก้ความตายได้เหรอในโลกนี้ถ้าแก้ความตายได้ในโลกนี้ก็คงไม่มีใครตายทุกคนต้องอายุยืนหมดแต่เราเห็นลูกเด็กเล็กแดงวัยรุ่นวัยกลางคนคนชรามันตายกันหมดไม่มีใครไม่ตายในทุกช่วงวัยในทุกช่วงเวลาทุกคนเดินสู่ความตายแต่เราบอกว่าเรากลัวความตายจนเลยมีคนมาทักพอเวลามาทักเสร็จปุ๊บต่อชะตานะถ้าต่อชะตาแล้วจะยังไม่ตายถ้ายังไม่ตายไม่ได้เป็นเพราะต่อชะตาที่ยังไม่ตายเป็นเพราะเหตุปัจจัยของความตายยังไม่มาเยือนเราแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเราต้องกลับมาแก้ไขที่ตัวเราเองว่าถ้าเราเข้าใจหลักเกณฑ์หลักการอย่างถูกต้องถ้ามีคนมาทักอาจารย์นี่ชะตาขาดนะอาจารย์หัวกำลังจะขาดกำลังจะติดคุกติดตารางกำลังจะตายเอาเฉยๆจะไม่แก้มันจะตายมันต้องตายอยู่แล้วจะแก้ทำไมสุดท้ายอาจารย์ก็ยังมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันแค่นั้นเลยไม่ต้องไปสนใจใครจะทักอะไรคำถามคือเขารู้วันตายคนอื่นได้ยังไงถ้ารู้วันตายคนอื่นตัวเองอะรู้วันตายตัวเองไหมคำถามในโลกนี้ไม่มีใครรู้วันตายตัวเองในโลกนี้ไม่มีใครรู้วันตายคนอื่นทุกคนตายตามเหตุตามปัจจัยแห่งวิบากกรรมคือการกระทำทางกายวาจาใจของตนเอง
แสดงว่าพวกที่เขามีจิตสัมผัสนี่ก็คือ
ปรุงแต่งทั้งหมดเลยมีคนเห็นจริงได้ไหมอิทธิปาฏิหาริย์มีจริงแต่ต้องอยู่ภายใต้ของคำว่าฌานที่4ขึ้นไปคำถามคือเขาได้ฌาน4ไหมบางคนเนี่ยอาศัยเสียงกระซิบที่หูมีเทพเทวามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรตามที่เขาเชื่อมาบอกแล้วเราก็เชื่อตามนั้นซึ่งจริงบ้างไม่จริงบ้างไม่รู้ถ้าการดลบันดาลการอ้อนเขาเรียกอะไรนะการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาหรือการทำนายทายทักพยากรณ์มันจริงถ้ามันจริงทุกอย่างทำไมภัยพิบัติในประเทศไทยยังเกิดขึ้นได้ทำไมไม่พยากรณ์หรอว่าภัยพิบัติจะเกิดขึ้นตรงนี้อัคคีภัยจะเกิดขึ้นตรงนี้ตึกกำลังจะถล่มตรงนี้การฆาตกรรมกันแบบหมู่คณะจะเกิดตรงนี้จะได้ไปแก้ไขทันท่วงทีไง
ทางด่วนพระราม2กำลังจะล้ม
จะถล่มอย่างเงี้ยทำไมไม่มีใครมาบอกว่าถล่มกี่โมง
อพยพคนออกก่อนจะได้ไม่ต้องตาย
ใช่ ถูกต้องจะได้ไม่มีใครตายถ้าการพยากรณ์มันจริงทำไมไม่พยากรณ์ในสิ่งที่เป็นประโยชน์กับหมู่คณะคนที่กำลังจะตายมากมายมหาศาลแล้วเขาอาจจะไม่ได้ทำความผิดอะไรเลยแต่ก็ต้องมารับผลจากสะพานร่วงอย่างเงี้ยคำถามคือถ้าการพยากรณ์มันจริงทำไมถึงแก้ไขระบบต่างๆในประเทศไม่ได้ กำลังจะรู้ว่าประเทศกำลังจะเป็นหนี้อ้าวทำไมไม่แก้ไขก่อนแล้วว่าเราจะเป็นหนี้กำลังประเทศกำลังจะเจอภาวะเศรษฐกิจแบบนี้กำลังจะเจอโรคภัยโรคระบาดแบบนี้ทำไมไม่แก้ก่อนล่วงหน้าทำไมไม่สั่งอย่างโควิดที่ผ่านมาถ้าพยากรณ์ในประเทศมันมีจริงในโลกมันมีจริงที่จะสามารถพยากรณ์คนแล้วสามารถแม่นยำไม่มีผิดพลาดคลาดเคลื่อนทำไมไม่สั่งแมสไว้ล่วงหน้าล่ะทำไมไม่ทำยารักษาโรคไว้ล่วงหน้าทำไมต้องรอให้โรคเกิดก่อนแล้วค่อยมาป้องกันกันทีหลังเพราะมันไม่รู้ไงแค่นั้นเองแม้แต่ตัวหมอดูร่างทรงมันยังติดโควิดเลยนะภาษามันจะรอด ใช่หรือเปล่าล่ะถ้าตัวมันรู้ล่วงหน้ามันต้องป้องกันตัวมันเองได้สิถูกต้องไหม
เขาพูดอย่างนี้ ผมขออนุญาตนะเขาจะพูดว่าไม่มีใครฝืนดวงได้ก็มันพยากรณ์กันจะไปแหมพูดชัดขนาดนั้นได้ยังไง
ครับผม
แล้วฝืนดวงไม่ได้มึงไปพยากรณ์ทำไมทั้งนั้น ไปพยากรณ์ให้รู้เรื่องหน้าไปในเมื่อแก้ไม่ได้แล้วจะรู้เรื่องหน้าไปทำไมรู้ล่วงหน้าไปให้มานั่งทุกข์ใจภายหลังมานั่งเสียใจใครรู้อนาคตตัวเองจะตายอีก3วันตายดีใจไหมไม่ดีใจทุกคนต้องเสียใจอีก3วันข้างหน้าจะติดคุกใครจะดีใจมันต้องเสียใจและคำถามคือแก้ได้ไหมแก้ไม่ได้เพราะทุกอย่างต้องเป็นไปตามกรรมในเมื่อแก้ไม่ได้แล้วจะไปรู้ให้มันเกิดความกังวลไปเพื่ออะไรสุดท้ายแล้วความกังวลเกิดขึ้นก็ต้องรับผลจากการกระทำตัวนั้นอยู่ดีก็ไม่จำเป็นต้องรู้จะได้ไม่ต้องมีความกังวล
อ๋อสมมุติเขามาทักว่าเงาหัวหายระวังอุบัติเหตุทางรถก็ลองนั่งอยู่บ้านเฉยๆยังไงก็ไม่ตายถูกไหม
ยังไงมันก็ต้องตายทุกคนมันต้องตายอยู่ดีเอากระโถนเขวี้ยงกับบามาไปสิชอบ
อย่างนั้นป่ะ อ๋อ
คือว่า
ทักให้ชาวบ้านเขามีความคิดไม่ดี
เรา ถึงมันจะเป็นเรื่องจริงก็ตามเราแก้ไม่ได้อยู่แล้วถูกไหมครับอาจารย์
แก้ไม่ได้ถ้าเรื่องอะไรก็แล้วแต่จะเกิดการพยากรณ์นั้นจะจริงก็ตามจะไม่จริงก็ตามสุดท้ายแล้วมันไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเราเพราะเราต้องเดินตามการกระทำของตัวเองทำอะไรมันต้องรับผลไงแค่นั้นเองแต่เวลาไหนมันเป็นเวลาที่เราต้องรับผลไปตามเหตุตามปัจจัยตามกระบวนการของมันไม่สามารถเข้าไปแทรกแซงหรือบังคับได้เพราะมันเป็นของมันเช่นนั้นเองไม่มีทางแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างอื่นได้ แรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มีกรรมคือการกระทำของตัวเองอะไรจะแรงกว่าการกระทำของตัวเองทำอะไรรับผลเอง
โอ้โหพี่โยผมขอบคุณมากจริงๆนี่วันนี้ลึกมากนะแล้วได้สาระจริงๆ